ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้เข้ามาพบปะเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกับแฟนคลับทุกๆท่าน และก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ได้นำเอา เป็นมีดดำไม้ฝักไม้นะครับนะ มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะจะเป็นสองเล่มนะครับส่วนเล่มที่สามนะครับเป็นศิลกาจิ๋วนะจะมาเปิดให้ท่านได้รับชมวันนี้นะ ก็ หลักๆเลยนะครับในการที่เข้ามานั่งทำคลิปนั่งนั่งทำวิดีโอนะครับก็วัตถุประสงค์จริงๆก็ต้องการที่จะ นำเอาเขาเรียกว่าเครื่องรางนะครับนะ ของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ผมพยายามจะ นำเอามาเขาเรียกว่า หมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะครับนะ แต่ส่วนใหญ่นะครับนะก็ ที่ผมได้ทำคลิปนะครับนะส่วนใหญ่นี่ก็จะ เน้นเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าก็ อะไรที่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าไปเจอไปเจอถ้าถ้าใช่นะครับนะ อ่าก็ส่วนใหญ่ก็จะ อ่าบูชาเข้ามานะ อ่าก็ผมก็ไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะอ่าหลวงพ่อเดิมอยู่ที่ไหนนะอ่าอยู่กับใครนะครับนะ ถ้าเขามี ความเขาเรียกว่าวัตถุประสงค์ที่จะ ปล่อยให้เช่าบูชานะถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมนั้น ถ้าผมดูแล้วนะครับว่าใช่ก็ตัดสินใจนะครับนะ การเช่าหาบูชาส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้มองที่เงินนะครับนะ ก็ ส่วนใหญ่จะมองที่ของก่อนนะครับนะ ถ้าของใช่ก็ เงินก็ไม่เกี่ยงแล้วนะครับนะก็เท่าไหร่ก็ก็สู้ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้ามองของไม่ใช่นะครับนะ บอกเท่าไหร่ก็ผมว่าอย่าไปเสียเวลาดีกว่านะครับนะ เวลาท่านจะเช่าหาบูชานะครับก็อยากให้ท่านมองที่ของเป็นหลักนะครับนะ ไม่ต้องไปมองที่คนนะ นะครับนะ เพราะนั้นของใช่อยู่ที่ไหนนะครับนะขอให้ท่านมองว่าใช่นะ อยู่กับเศรษฐีหรือยาจกนะครับนะ ก็ เขาเรียกว่าเช่าได้เลยนะถ้าเขา ยินดีที่จะปล่อยให้ท่านนะ อ่านะครับนะวันนั้นเราอย่าไปติดอยู่ที่คนนะ อ่าก็เวลาเหมือนกับการพูดนะครับนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดแต่พูดไปแล้วของมันไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ อ่านะครับนะเพราะนั้นของดีจะอยู่ที่มือใครก็ อ่าถ้าหากท่าน เห็นว่าใช่นะครับก็ถ้าเขายอมแบ่งให้เช่าก็ ผมว่าเช่าได้เลยนะ อ่าอย่าไปติดที่บุคคลนะ อ่านะครับนะให้ยึดของเป็นหลักนะครับถ้าของใช่ก็นั่นแหละครับถือว่าท่าน คู่ควรนะครับกับสิ่งเหล่านั้นแล้วนะ อ่าเอาละครับวันนี้ก็นะครับนะ เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้เข้ามาพบปะพูดคุยกันนะครับนะผมเองก็จะ นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็ จะคุยไม่เยอะนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ที่จะมาเปิดให้ท่านรับชมนะครับก็จะเป็น มีดสลิกาจิ๋วนะครับนะเป็นสลิกาจิ๋วเล่มนี้นะ นี่นะครับนะ จิ๋วจริงๆนะครับก็เฉพาะนี่นะครับนะ เฉพาะ นี่นะเล่มนี้ก็ รวมด้ามฝักนะครับนะเฉพาะใบอยู่ที่หนึ่งนิ้วนี่ครับนะหนึ่งนิ้วนิดๆนะรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ไม่ถึงสามนิ้วนะครับนะสองนิ้วกว่าๆนะ นะก็เรียกว่าเป็นมีดที่ จิ๋วจริงๆนะครับนะเป็นสลิกาที่หาดูได้ยากเลยทีเดียวนะ วันนี้จะขออนุญาตเอามาให้ท่านได้รับชมนะ นี่เป็น อย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในครับก็ อยากพาท่านนะครับดูในส่วนของภายนอกนะ เป็นมีดด้ามงาฝักงานะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงมีดยุคกลางก็มีอายุก็ แปดเก้าสิบ ปีนะ อ่าก็เนื่องจากมีดยุคกลางนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบนะครับนะ อ่าเป็นต้นมานะ อ่าก็คือเจ็ดสิบนะครับนะสร้างตั้งแต่จากปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบมาถึงแปดสิบนะ อ่านี่นะก็ ที่ท่านเห็นนะครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะ อ่าถือว่านะครับนะ อ่ายังครบถ้วนสมบูรณ์นะครับยังดูดีทั้งหมดนะครับนะแหมก็ยัง ดูสมบูรณ์นะครับนะไม่ได้สึกหรออะไรมากนะก็เนื่องจากว่ามีดแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เวลาคนได้ไปแล้วนะครับนะ อ่าก็ส่วนใหญ่จะไป เขาเรียกว่าเลี่ยมนะครับนะ ไปเข้ากรอบนะครับนะก็สามารถที่จะห้อยคอนะครับนะไปไหนมาไหนได้นะหรือไม่ก็ เหน็บกระเป๋าเสื้อนะครับนะไป ในสถานที่นะครับ ติดต่อนะ หน้าที่การงานเรียกว่า ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับหน้าที่สำคัญมีดแบบนี้นะครับก็เรียกว่า แทบจะพลิกแผ่นดินหาเลยนะครับนะเป็นมีดที่หาได้ยากนะเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมจริงๆนะ อ่าก็ เอามาให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับนะเอาละนะครับพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะ อ่าเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นแหมเจ็ดเก้านะ อ่าก็มีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ อ่านะครับมีนาคกับมีเงินนะครับก็เล่มไหนก็ตามถ้ามี อ่าทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอันนั้นเขาเรียกเป็นมีดสามกษัตริย์นะ อ่าแต่จริงๆแล้วนะครับก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์จะเป็นมีดสามกษัตริย์ก็ดีนะครับนะ อ่าขอให้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมก็ถือว่า อ่าไม่ธรรมดานะครับแต่ละเล่มนั้นไม่ธรรมดานะเอาล่ะพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของภายในนะ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะ อ่านะครับพอเล็กมากนะครับเล็กมากกลัวจะหล่นกลัวจะร่วงนะ อ่าก็ผมพยายามจะให้ท่านได้เห็นชัดๆนะครับนี่ครับเฉพาะใบนะ อยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับนะแทบจะไม่ถึงหนึ่งนิ้วเลยนะอ่ารวมด้ามฝักก็อยู่ที่สองนิ้วกว่าๆนะ อ่าถือว่า จิ๋วมากนะครับถือว่าจิ๋วมากนะ อ่าเป็นมีดที่ หาชมกันได้ยากว่ากันง่ายๆนะครับนะ อ่าก็ใครๆก็จะ อยากมีไว้ในครอบครองนะครับอยากมีไว้ในครอบครองนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้วนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์จริงๆเลยนะ อ่าก็สามารถที่จะ อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับนะหรือว่ากดกระดิ่งนะ อ่าก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ อ่าก็สามารถที่จะนี่นะครับให้ท่านชมดูชัดๆนะครับนะให้ท่านดูชัดๆนะ อ่าหากท่านไหนกำลังมองหานะครับนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมจะเป็น ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะเป็นมีดควานช้างนะ อ่าผมมีทุกไซส์เลยนะ อ่ามีทุกไซส์นะครับตั้งแต่มีดควานช้าง มาหามีดเขาเรียกว่า ไซส์กระเทยนะครับนะ ขนาด เก้า นิ้วนะครับนะหรือสิบกว่านิ้วนิดหน่อยนะก็ เป็นมีดพกพาว่ากันง่ายนะ ก็เรียกว่า มี ทุกไซส์นะครับมีทุกไซส์นะ ก็ หากท่านมีความ สนใจหรือท่านไหนกำลังมองหานะครับในรถเป็นนักสะสมอยู่นะ ก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็โทรเข้ามาได้ทุกวันนะ ผมกลัวจะล่วงนะครับผมกลัวจะหล่นนะก็พยายามจะ ไม่ได้หมุนนะครับให้ท่านได้ ชมนะครับนะแต่ว่า เรียนตรงๆนะครับว่ามีดไซส์นี้นะครับมีดเล่มนี้ถือว่าเป็นมีดชั้นครูนะ เป็นมีดที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะครับก็ วันนี้ได้มีโอกาสเรียกว่ามา ทำคลิปให้ท่านได้รับชมนะ นี่นะครับก็มาให้ดูนะครับงานี่เรียกว่าฉ่ำมากนะครับนะทั้งด้ามและฝักนะ เป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างดีต้องบอกอย่างนั้นนะนี่นะครับก็พยายามจะ ให้เห็นนะครับนะทั้งนอกและทั้งในนะ เมื่อสักครู่นี้ท่านดูในส่วนของภายนอกของฝักนะครับก็ ที่เห็นก็ว่าเก่านะครับแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านี่นะ เอามาให้ดูนะครับนะสำหรับท่านที่ ใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่า เป็นประโยชน์นะครับนะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดตามนะ หรือเห็นว่าชอบนะครับเห็นแล้วชอบนะครับหากสนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ อาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะ นี่นะครับทีนี้มาดูในส่วนของกันนะครับนะช่วงสุดท้ายสักนิดหนึ่งนะครับกันเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเอาไว้นะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีที่จะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ ผงต่างๆนะครับนะเมื่อ ครบถ้วนนะครับก็ถือว่าบรรจุนะครับนะเอาไว้ตรงกันนะครับนะหรือว่าแกนกลางของมีดนี่แหละนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะ อ่าก็ตามที่ท่านเห็นอยู่นะครับผมพยายามจะซูมโฟกัสให้ท่านได้ดูนะครับในส่วนของกันนะถือว่า อ่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับมีดเล่มนี้เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะ อ่าสันมีดก็จะมีความหนานะครับนะ อ่ามีความแข็งแรงค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะครับนะเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดอยู่ที่สิบสองนะครับกับสิบเก้าวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านเห็นว่านะครับนะ เป็นประโยชน์นะครับนะต่อเพื่อนนะครับนะหรือว่าต่อการเข้ามาศึกษานะครับนะเยี่ยมชมก็ถ้าเป็นอย่างอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่ดูแล้วนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ไม่อยากให้เก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อาให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ